สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิว Smart Watch รุ่น A9 นะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นกล่องของ Smart Watch นะคะ ค่ะนี่ก็คือ หน้าตาตัวนาฬิกานะคะ มีอะไรบ้างมาดูกัน มีสายชาร์จ ฟิล์มกันรอย คู่มือนะคะ หมดแล้วนะคะ อันนี้เปิดเครื่องเราก็กด ทิ้งไว้เลยอันนี้เราเปิดแล้ว <coughs> นี่มันจะเป็น เปลี่ยนนาฬิกาได้ อันนี้ นี่โทรเข้าโทรออกได้ มันต้องใส่ซิมนะ โทรเข้าโทรออกได้ บลูทูธใส่กับโทรศัพท์ได้ ตั้งค่าเหมือน โทรศัพท์เราได้ มีปฏิทิน นาฬิกาปลุก เครื่องคิดเลข ฟังก์ชันครบนะคะ อันนี้เครื่อง บันทึกเสียง ต้องใส่ memory card ก่อน นี่บลูทูธ อันนี้กล้องนะคะ มาดูชัดไหม นะถือว่าชัดมากเลยนะ สัมผัสง่าย อันนี้ นี่เครื่องเล่นเสียงนะคะ เพลงเปิดเพลง นี่ โปรไฟล์ผู้ใช้ ก็มีทั่วไปเงียบประชุมนอกอาคาร เหมือนโทรศัพท์เรา นี่นับก้าวเสียงเต้นหัวใจอะไร อันนี้มันจะเป็น QR code ของโทรศัพท์นะคะ มันต้องบู มันต้องใช้เครื่องบู อันนี้เหมือนกันแจ้งเตือน Facebook อะไร พวกอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็ ถ้าโทรศัพท์ห่างจาก นาฬิกาหรือนาฬิกาห่างจากโทรศัพท์อะไร มันจะแจ้งเตือนทันที อันนี้ก็แอปต่างๆแล้วก็แจ้งเตือนพวกนี้ โทรเข้าข้อความ สมุด อันนี้มันจะเป็น ซิมนะคะ ซิมกับตัว นาฬิกาเลย อันนี้มันจะเป็นถ้าเราบูกับโทรศัพท์มันจะชิ่งเข้ามาใน รายชื่อทั้งหมดเข้ามานาฬิกาทั้งหมดเลยนะคะ ใช้งานง่าย สัมผัสง่าย นี่ประวัติการโทร อันนี้มันจะเป็น ข้อความแบบบลูกับโทรศัพท์ อันนี้ก็กล้องโทรศัพท์ อันนี้ มันต้องใส่ memory card อันนี้ก็ต้องใส่ มันค่อยมี รูปมีอะไรขึ้นมา ค่ะ <coughs> ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มารีวิว Smart Watch รุ่น A9 มันจะมีนี่ตัวลำโพง นี่ลำโพงนะคะ เราจะมาแกะดูข้างหลังนะคะ ว่ามันจะใส่ อันนี้มันจะเป็น แบตที่ชาร์จแบตนะคะ แล้วเรามา จะแกะ ข้างหลังให้ดูนี่ค่ะ ที่แกะเห็นไหมช่องเล็กๆ